สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ กล้วยไข่เชื่อมเมนูง่ายๆสำหรับวันนี้เลยค่ะ ละลายเกลือป่นในน้ำประมาณครึ่งช้อน กล้วยไข่ที่เรานำมาเชื่อมนะคะ จะต้องเลือกที่เริ่มจะมีสีเหลืองสุกนิดๆ เวลาที่เราเชื่อมออกมาแล้วเนื้อจะอร่อยค่ะ ถ้าเลือกที่สุกมากเกินไป เวลาเชื่อมเสร็จแล้วเนื้อจะเปรี้ยวนะคะ เราจะกรีดเบาๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลอกเปลือกออก แช่น้ำเกลือไว้ก่อนค่ะ เคล็ดลับสำหรับทำให้กล้วยไข่เวลาเชื่อมออกมาแล้วสีสวยก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่แช่น้ำเกลือแบบนี้อย่างเดียวเลยค่ะ บ้านใครมีกล้วยไข่เยอะๆนะคะ กินไม่ทันลองมาเชื่อมด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้กันนะคะ ปอกเสร็จแล้วเราจะแช่น้ำเกลือไว้แบบนี้ก่อน เราไปทำน้ำเชื่อมกันต่อเลยค่ะ ใส่น้ำประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ตั้งไฟให้เดือดใส่ใบเตยเพิ่มความหอมก่อนค่ะ ใส่น้ำตาล หก ช้อน ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ค่ะ อีกประมาณช้อนครึ่ง คนให้ละลายดีเลยค่ะ แล้วเราจะเคี่ยวต่ออีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้น้ำตาลเหนียวข้นขึ้นเล็กน้อยค่ะ ใส่กล้วยได้เลยนะคะ เราจะปรับเป็นไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ เชื่อมต่อไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้ามีฟองก็ช้อนฟองทิ้งไปเลยค่ะ คนบ้างพักบ้างนะคะ ให้กล้วยโดนน้ำเชื่อมรอบๆลูกเลยค่ะ เราจะไม่คนบ่อย เพราะว่าจะทำให้กล้วยเละ พอกล้วยสุกใส มีสีเหลืองสวยแบบนี้แล้วนะคะ ปิดแก๊สพักไว้ก่อนค่ะ ทำส่วนของกะทิกันต่อเลยค่ะ ใช้กะทิหนึ่งถ้วย เกลือป่นครึ่งช้อนชา เราจะไม่ผสมแป้งนะคะ ต้มแค่พอเดือดปุดๆ ยกลงแล้วพักให้เย็นได้เลยค่ะ เชื่อมกล้วยด้วยวิธีง่ายๆค่ะ กล้วยไม่ดำไม่ฝาด จะราดกะทิหรือว่าจะใส่มะพร้าวอ่อนแบบนี้ก็อร่อยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ